Rolls-Royce Phantom 2026 คือความหรูหราที่แท้จริง ที่ถูกสร้างขึ้นมาเพื่อยกระดับมาตรฐานของยนตรกระดับสูงสุด เมื่อมองจากภายดีไซน์ยังคงความสง่างามดั้งเดิมของโรลส์รอยซ์ไว้ได้อย่างสมบูรณ์แต่ถูกปรับให้ทันสมัยมากกระจาแพนตีอันที่เป็นเอกลักษณ์ถูกออกแบบให้มีความคมชัดและสง่ามยิ่งขึ้นไฟหน้าเลดที่ผสมผสานเทคโนโลยีเลเซอร์ให้แสงสว่างที่ทรงพลังแยงามตัวถังที่ถูกสร้างด้วยวักเมียมชั้นนำทำให้ดูทั้งแข็งแกร่งและเรียบหรูเส้นสายของรถถูกออกแบบให้ไหลลื่นรอบคันสะท้อนความสมดุลระหว่างความหรูหราและพลังอำนาจล้ออัลลอยขนาดไฮเอสริมความสง่างามให้กับรถคันนี้อย่างแท้จริงในด้านสมรรถนะ Rolls-Royce Phantom 2026 ขับเคลื่อนด้วยเครื่องยนต์ V12 ขนาด 675 ลิตรเทอร์โบคู่ที่มอบกำลังมหาศาลว่า 600 แรงม้าจาก 0 ถึง 100 กิโลเมตรต่อชั่วโมง สามารถทำภายในเวลาไม่ถึง 5 วินาทีแม้รถจะมีขนาดใหญ่ แต่ก็ยังคงให้ความรู้สึกที่นุ่มนวลและมั่นคงทุกการขับขี่ระบบกันสะเทือนแบบถุงลมที่ใช้เทคโนโลยีล่าสุดช่วยดูดซับแรงสะเทือนทำให้ผู้โดยสารสัมผัสได้ถึงความนุ่มเงียบราวกับลอยอยู่บนพรมวิเศษเสียงรบกายนอกแทบจะไม่มีให้ได้ยินเพราะระบบเก็บเสียงรอบคันที่เหนือชั้นการควบคุมรถแม่นยำและสมดุลช่วยให้การขับขี่ในทุกสภาพถนนเต็มไปด้วยความมั่นใจเมื่อก้าวเข้าสู่ภายในจะพบกับความหรูหราที่ถูกออกแบบมาเองเพื่อผู้ครอบครองระดับสูงสู่ห้องโดยสารถูกตกแต่งด้วยวัสดุเกรดพรีเมียมไม่ว่าจะเหนียงแท้คุณภาพสูงไม้หรูและงานฝีมือที่ละเอียดประณีตเบาะนั่งถูกออกแบบให้โอบรับสรีระพร้อมระดับอุณหภูมิแต่ระบบอินโฟเทนเมนต์ที่ล้ำสมัยเชื่อมต่อกับสัมผัสขนาดใหญ่และระบบเสียงรอบทิศทางจาก Bespoke Audio ที่ให้คุณภาพเสียงเสมือนอยู่ในคอนเสิร์ตส่วนตัวบริเวณผู้โดยสารด้านหลังยังถูกออกแบบเหมือนห้องนั่งเล่นเคลื่อนที่ด้วยโต๊ะพับมินิบาร์และจอแสดงผลส่วนตัวทุกองค์ประกอบถูกใส่ใจเพื่อมอบประสบการณ์เหนือระดับสำหรับราคาของ Rolls-Royce Phantom 2026 เริ่มต้นที่ประมาณ 550,000 ดอลลาร์สหรัฐ หรือราว 20 ล้านบาท และหากเลือกปรับแต่งแบบ Bespoke สามารถพุ่งขึ้นไปสูงกว่านี้ไอมาก เพราะโรลส์รอยซ์ไม่ได้ขายเพียงรถยนต์ แต่ขายงานศิลปะที่สะท้อนตัวตนของผู้ครอบครองอย่างแท้จริง นี่คือยนตรกรรมที่ไม่ได้สร้างมาเพื่อทุกคนแต่สร้างมาเพื่อผู้ที่ต้องการสิ่งที่ดีที่สุดในชีวิตอย่างไม่มีข้อจำกัด คุณคิดอย่างไรกับ Rolls-Royce Phantom 2026 รุ่นใหม่นี้หรูหราสมการรอคอย หรือไม่ฝากกดไลค์กดแชร์และกดติดตามช่องของเราด้วยนะครับ เพื่อไม่พลาดการรีวิวรถหรูรุ่นใหม่ๆ ที่เราจะนำมาให้ชมกันอีกเร็วๆ นี้